สวัสดีครับ วันนี้ขอมารีวิวขลุ่ยที่ ลูกค้า ไปซื้อมาแล้วก็ ส่งมาให้แก้ไขนะครับ อันนี้เป็นขลุ่ยเหล่านี้นะครับ Key B flat นะครับ อย่างที่ผมเคยกล่าวในหลาย ๆ คลิปนะครับ ขลุ่ยเนี่ยถ้าเราดูจากพื้นฐานง่าย ๆ ของลักษณะขลุ่ย ถ้ามันมีการเจาะรูที่ขนาดต่างกันเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ขลุ่ยพวกนี้จะถือว่าเป็นขลุ่ยแก้ไขหมดนะครับ ไม่มีมาตรฐานเต็มระบบ ผมต้องใช้คำว่าเต็มระบบ เพราะขลุ่ยส่วนใหญ่มักจะเทียบแค่ระบบแรกคือโดเรมีฟาโซลาทีโดให้ทุกคนดูแล้วว่าตรง แต่จริงๆขลุ่ยเราไม่ได้เป่าแค่นั้น เราต้องเป่าให้ได้เต็มระบบนั่นหมายถึงเลที่ 3 เลยนะครับ นี่เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าขลุ่ยใช้ได้ไหมนะครับ ก่อนที่จะซ่อมแซม นี่ผมก็เปรียบเทียบกับขลุ่ยวาซูกันแล้วกันนะครับ เป็นคีย์เดียวกันนะครับ ถ้าเราเป่าแค่นี้เราบอกอุ้ยเสียงเหมือนกันเลย เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย เหมือนกับเสียงของวาซูเลย อันนี้ผมจะได้ออกเต็ป2นะครับ เห็นไหมครับ เห็นข้อแตกต่างไหมครับ ต่อไปเราไล่ให้ดูกันแล้วกันนะครับ ฉะนั้นขลุ่ยนี้ก็จะเหมือนขลุ่ยเพี้ยนทั่วๆไปก็คือพอขึ้นลาสูงไม่ได้เขาก็ต้องแก้วิธีโดยการปล้องนิ้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโดยการปล้องนิ้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ปล้องนิ้วจะเป็นยังไง ถ้าไม่ปล้องนิ้ว ไม่ขึ้นนะครับ ฉะนั้นขลุ่ยที่มันขาด อินโนเตชัน ที่มาตรฐานถูกต้องขลุ่ยพวกนี้จะ ไม่สามารถจะเป่าได้ด้วยนิ้วปกตินะครับ เสียงก็ยังไม่ค่อยตรงนี่ผมพยายามจะประคองเสียงให้นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราเล่นจริงๆแล้วเนี่ยจะไปไม่ได้เลย นะครับคู่โด คือคู่พื้นฐานโดกับเรยังไม่ตรงเลย ฉะนั้นขลุ่ยเหล่านี้ก็ถือว่าอาการสาหัสพอสมควรนะครับ ถ้าจะแก้ไขก็ต้องเดี๋ยวต้องดูว่าวิธีจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างนะครับ เพราะโดยพื้นฐานตรงนี้ขลุ่ยเนี่ยเขาเจาะมาค่อนข้างจะ เสียงสูงกว่าปกตินิดนึงด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะดูโดรูค้ำนะครับ เสียงมันไปไกลเยอะมากเลยตอนนี้ต้องบอกว่าเสียงตัวนี้สูงด้วยเดี๋ยวผมต้องหาวิธีแก้ยังไม่รู้จะแก้ยังไงถ้าแก้สุดท้ายไม่ได้นี้เขาคงต้องอุดนะครับเพราะการแก้เสียงสูงเนี่ยคือระยะทางมันไปอีกคนละเรื่องเลยนะครับโอเคครับวันนี้เอาให้ดูนะครับว่าขลุ่ยที่สมควรที่เราจะซื้ออย่ามองแต่ว่าลักษณะสวยงามและอย่ามองว่าคนขายปากหวานชื่นชมเรานะครับอันนั้นเป็นคนวิธีการขายของ นะครับให้เรามีความรู้เราจะได้ไม่ถูกหลอกขอบคุณมากครับ